สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาพบกับการรีวิว Anker Soundcore Select โฟร์ Go นะครับ หรือว่า Select โฟร์ Go นะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงพกพาตัวจิ๋ว สเปคดี กันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับละอองน้ำแล้วก็จมน้ำได้นะครับ แต่ก็รีบเก็บขึ้นมาจะดีกว่านะครับ จุดเด่นของเขาก็คือดีไซน์ขนาดที่พกพาสะดวกนะครับ พร้อมหูหิ้ว เล่นเพลงต่อเนื่องได้ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ เรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับ ด้านในนะครับก็จะมีตัวลำโพงนะครับ คู่มือ แล้วก็สายชาร์จแบบ ยู เอส บี A to C นะครับ แล้วเราปิดกล่องก่อนดีกว่า อ่ะ ไหนๆก็เปิดกล่องกันมาละ ดูสเปคที่กล่องหน่อยนะครับ ยี่สิบ ชั่วโมง Play Time นะครับ ห้า วัตต์ Vibrant Sound ที ดับเบิลยู เอส Pairing คืออะไรนะครับ ที ดับเบิลยู เอส ก็คือการเชื่อมต่อลำโพง สอง ตัวเข้าด้วยกันนะครับ เป็นระบบสเตอริโอซ้ายขวาได้นะครับ Lightweight and Portable Design นะครับ ก็คือน้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับ ไอ พี หกสิบเจ็ด Protection and Floatable นะครับ ก็คือป้องกันน้ำแล้วก็จมน้ำได้นะครับ Customizable เก้า Band Equalizer นะครับ ก็คือสามารถปรับแต่ง Equalizer ได้ เก้า แบบนะครับ ด้วยแอป Soundcore นะครับ ต่อไปเรามาดูดีไซน์ของเจ้าน้อง Anker Soundcore Select โฟร์ Go นะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ โลโก้จะเป็นสีเทา สัมผัสเป็นเนื้อพลาสติกนะครับ ไม่นิ่มนะครับ ตรงโลโก้เนี่ยจะออกแข็งๆ ดูทนทานดีนะครับ หูหิ้วของเจ้าน้องเขาดูนะครับ เป็นดีไซน์ที่แน่นหนาคงทน เป็นเชือกนะครับ แต่เส้นใหญ่พอสมควร ใหญ่เกือบเท่านิ้วก้อยเลยนะครับ ปุ่มด้านบนนะครับ ปุ่มเปิดปิด pairing นะครับ Bluetooth ลบเสียงบวกเสียง play pause นะครับ มุมบนขวามือนะครับ เป็นตัวเปิดจุกชาร์จนะครับ Type C สลักไว้ Select โฟร์ Go นะครับ เปิดมาไม่มีอะไรนอกจาก Input Type C นะครับ เป็นพอร์ตชาร์จ ด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ เป็นพวก Certificate ต่างๆ รอบตัวก็คือจะเป็นผ้าสีดำกันน้ำนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นปุ่มยาง สี่ จุด เอาไว้วางแบบนี้ได้นะครับ เวลาที่เราเล่น เดี๋ยวผมจะลองเปิดปิดเครื่องให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นเสียงแบบไหน อันนี้เปิดนะครับ ปิดนะครับ กดค้างนิดหน่อย ครับ อันนี้ผมขออนุญาตไม่เล่นเพลงให้ฟังนะครับ เนื่องจากกลัวลิขสิทธิ์ หลังจากที่ผมลองใช้มาเนี่ย ถ้าดูขนาดเขากับเจ้าตระกูล เจ บี แอล Go เนี่ย ก็คือจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นทรงผืนผ้ามากกว่ากันนิดหน่อย สำหรับผมส่วนตัวชอบมาก แล้วเมื่อเปรียบเทียบกับราคาของเขาแล้วเนี่ย ก็คือจะอยู่ในราวๆไม่ถึง เจ็ดแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็ในช่วงโปรโมชั่นต่างๆ เก็บโค้ดส่วนลด น่าจะไม่ถึง หกร้อย บาทก็มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ กับเจ้า Anker Soundcore Select โฟร์ Go ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม คอมเมนต์ และกดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ